ที่จะแปลเป็นภาษาต่างประเทศให้ผมใช่ไหมครับ
ได้ค่ะภาษาต่างดาว
ก็มีนะครับปลายปีนี้น่าจะเดือนพฤศจิกานะครับผม เอ๊ะ ใช่ไหม ตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยประมาณนี้ โซตัส เอส นะครับ The Series ครับผม
เล่นเล่นเป็นตัวละครชื่ออะไรคะ
เนี่ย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 
อะไรนะ
ชื่อก้องภพครับก้องภพ
เอาเอาก้องภพก้องภพค่ะนะคะแล้ว
ชื่อชื่อน้องก้องภพครับ
น้องก้องภพ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่น่าใช่น้องแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
น่าจะ พี่ก้องภพ
อ้าวจัดไปนะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะจะมี
ก็จะเป็นพี่วักคนใหม่
เป็นพี่วักคนใหม่อ่ะไหนใครอยากโดนวักบ้างไปไปหัดกับพวกนี้นะว่าวักเป็นยังไงนะหรือว่า <laughs> อ่ะจัดไปค่ะและรวมไปถึงนะคะในช่วงนี้นะคะนอกจากซีซั่นเอ่อ Sotus The Series นะคะที่กำลังจะมีในเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้นะคะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ยังมีนะครับ เธอทำให้ฉันโชคดีนะครับ มีร่างรอซิ่งปลูกครับผม เป็น เอ็ม วี เพลงนะครับผม
อ่า on air กันไปนะคะ
เอาไปแล้วครับผม
on ไปแล้วนะคะอย่าลืมไปกดดูนะซ้ำตลอด <laughs> อ่ะอะไรนะดาวน์โหลด
ต้องดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดเลยดาวฮะฮะฮะอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผวนคำใหม่ครับผวนคำใหม่
ดาวน์โหลด
ดาวดาวน์โหลดเนี่ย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 พี่
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดดาวน์โหลดเดี๋ยวพี่อืม
ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดกันได้นะครับผม
ที่ไหนจ้ารหัสดาวน์โหลดจ้าน่ะตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
หนึ่งสองสามสองสามสองสามครับ
ดอกจัน
หนึ่งสองสามสองสามสองสาม
แล้วก็กดโทรออกเลยใช่ไหม <laughs> จัดไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรหัสดาวน์โหลดนี่คือ เอ็ม วี เพลง
เอา
ออกเพลง
เป็นริงโทนก็ได้ใกล้กันจูนคนอื่น
ออริงโทน จัดไปเลยค่ะนะคะตอนนี้ใครอยากเสียงรอสายนะคะเสียงเรียกเข้าพี่ไม่รู้จักริงโทน <laughs> ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะคะกด
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียงปลุกอะไรเงี้ยครับต้องหาอัดเอาเองนะครับ
จ้ะ จ้ะ หาอัดเอาเองขอแบบเสียดายอ่ะคือน้องเสียงไม่ได้ไม่งั้นจะให้วักสักรอบหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> ดูแบบไอ้นี่กันไปถ้าเกิดว่าสมมติว่าสามารถที่จะเอ่ออัดเสียงปลุกได้จะอัดเสียงว่าอะไรเตรียมเตรียมโทรศัพท์โทรศัพท์อัดเสียง <laughs> อ่านไหมอ่านไหมอ่านไหมอ่าอ่าอ่าก็คิด
เอ ว่าอะไรดี
คิดประมาณหนึ่งหนึ่งเดือน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาให้คำตอบนะครับ
<laughs> เอ อต่อไปนะคะเอาล่ะในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าได้รับนะคะเสียงตอบรับดีขนาดนี้หวังว่าครั้งหน้านะคะ Central Midnight Sale หรือว่างานอื่นๆจาก Central นะคะน่าจะได้ร่วมงานกับน้องสิงโตอีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องสิงโตค่ะนะคะได้พักกันก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกท่านนะคะแฟนคลับทุกท่านค่ะเดี๋ยวช่วยแหวกทางให้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีสื่อค่ะนะคะสื่อขอสัมภาษณ์น้องนิดนึงนะคะยังไงรบกวนขอแฟนคลับที่น่ารักนะคะขยับขยับขยับนิดนึงนะคะเพราะว่าเดดี๋ยวจะขอหลีกทางให้กับทางสื่อนะคะได้สัมภาษณ์ค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดให้กับสิงโต
ได้ครับ
ปราชญา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หายไวๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ